สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำฝันแม่ศรีครับ แม่ศรีเพิ่นฝันว่าน้องชายมาบอกเลขครับ จังไดก็ลองมาฟังเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แต่ว่าบ่าวหน่องถามแม่ศรีแล้วล่ะว่าเพิ่นไปซื้อมาแล้วบ่เลขซื้อมาแล้วจัดมาแล้วเรียบร้อยซื้อแค่นี้ บ่ได้ซื้อหยังหลายเอาซ้ำที่ เพิ่นมาบอกว่าซั่น ก็ลองมึงนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งเพิ่นมาบอกครับโตเดียวเม็ดเดียวหางเดียว น้องชายครับ น้องชายเพิ่นเสียไปหลายปีแล้วครับ น้องชายเพิ่นเสียไปหลายปีแล้วน้องชายเพิ่นกับเพิ่นนั่นห่างกันอยู่สิบปี ความห่างเพิ่นนั่นนะ เพิ่นว่าคิดจังไดบู้จังได้มาฝันเห็นเพิ่นว่าจังซี่นะ หรือว่าน้องชายคิดฮอดเฮาบ่เพิ่นว่า จังไดก็ ลองฟังดูนะครับเนาะ แม่ศรีเพิ่นก็คนฝันแม่นผู้หนึ่งคือกันครับยอมรับครับในความฝันของเพิ่นเป็นคนฝันแม่นแล้วก็เป็นคนกำลัง มีดวงมีโชคเด้แม่ศรีนี่ เพิ่นฝันมาได้ สองคืนล่ะ เพิ่นฝันมาได้สองคืนล่ะเพิ่นเพิ่งเจอกันกับบ่าวหน่อง เพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่มาล่ะ เพิ่น เกิดบัดนี้เพิ่นก็เลยได้มาเจอกันกับบ่าวหน่อง เพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าคืนนั้นแม่นอนอยู่คืนนั้นฝนตกเพิ่นว่าจังซี่นะ คืนนั้นฝนตกแม่ก็นอนอยู่ พอบัดนี้ ได้ยินเสียงคนเอิ้นแล้วก็คนก็มาดึงขา เอื้อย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 ว่าซั่นดึงขา แล้วก็เอิ้นสะกิดดึงดึงดึงขาล่ะ เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น บัดนี้เพิ่นก็เลยเห็น น้องชายเพิ่น ยืนอยู่ปลายตีน ยืนอยู่ปลายเท้านั่นล่ะ เพิ่นก็เลยตกใจน้อยหนึ่งเพิ่นว่าเอ้า ไปมาหยังล่ะเท้าเพิ่นว่า โอ้ยก็มาหาเอื้อยนี่ล่ะเพิ่นว่า คิดฮอดเอื้อย คิดฮอดเอื้อยก็เลยมาหา อันบ่ได้พ้อกันโดนเพิ่นว่าจั่งซี้นะ อันโตก็ตายไปแล้วตัวละเท้าเอื้อยว่าแม่นโตไปอัน ไปเกิดแล้วตัวเพิ่นว่าก็สิไปนี่ล่ะ ฮอดรอบฮอดมื้อแล้วเพิ่นว่า ก็เลยสิมาบอกสิมาลาเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็เลย มือมือเพิ่นยืน แต่ว่ามือมือหนึ่งนั่น มือมือหนึ่งน่ะเพิ่นกำแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นกำอีหยังอยู่แต่ว่ามืออีกข้างหนึ่งน่ะเพิ่นแบมือ เหมือนมือข้างซ้ายเพิ่นน่ะกำไว้แต่ว่ามือข้างขวาน่ะบ่ได้กำแบไว้ แม่แม่เพิ่นเห็นนะ เพิ่นก็เลยว่า เป็นหยังมีหยังสิมาบอกเอื้อยบ่ บ่บ่มีหยังดอกก็ว่า สิไปแล้วก็เลยมาบอกเอื้อย อันสิเอาโชคมาให้เพิ่นว่าจังซี่นะบอกจังซี่เลยเด้สิเอาโชคมาให้โชคอีหยังน้อเพิ่นว่าจังซี่ บัดนี้เพิ่นว่า เอามือมา อันแม่ศรีเพิ่นก็ อันเอามือเดมือไปหาน้องชายเพิ่น บัดนี้น้องชายเพิ่นก็เลย ไอ เอาลอตเตอรี่ให้เพิ่นว่า เอาเลขให้ใส่มือเอาลอตเตอรี่ให้ใส่มือเอานี่ ซื้อเอาเพิ่นว่า ลองซื้อเบิ่งเพิ่นว่าซื้อเอาเบิ่งเพิ่นว่าจังซี่นะ แม่เพิ่นก็เลย มาขี่ลอตเตอรี่เบิ่งแต่ว่าแปลก ลอตเตอรี่ใบนั้น มีแค่เลขสามตัวปกติเลขไอ้ลอตเตอรี่มันสิมีหกตัวแม่นบ่ อันนี้ลอตเตอรี่มีแค่สามตัว เพิ่นก็พลิกหน้าพลิกหลังเอ้า เลขมันคือมีสามตัวนึงล่ะท้าวเพิ่นว่า ก็มีสามตัวแล้วก็ให้ส่ำนั้นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเบิ่งเลข เบิ่งเลขเลขในลอตเตอรี่นั่น เขียนตัวเดียวหล่นๆเลยเด้ สามศูนย์สี่ เพิ่นว่ามันสิออกบ่ล่ะท้าว ก็บ่ฮู้แล้วว่าซั่น ก็ลองเบิ่ง ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเพิ่นว่า เอาโชคมาให้ก็ลองเอาเพิ่นว่า แม่เพิ่นเลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นยังจำได้เลยบัดนี้เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาเขียนไว้ สามศูนย์สี่ตัวเดียวเม็ดเดียว น้องชายมาบอกเลขครับ เพิ่นว่าห่วย มันมาบอกมันจังแฮงได้เบาน้องเอ้ยซั่นแม่ก็ บ่ฮู้จักสิว่าคือกันล่ะเพิ่นว่า มันมาบอกนี่คักแฮงเม็ดเดียวตัวเดียวเลยว่าซั่น สามศูนย์สี่ ก็ลองเอาเด้อบ่าวเอ้ยเพิ่นว่า แต่ว่าแม่ก็ซื้อเอาแล้วล่ะแม่ซื้อไว้แล้วบ่าวหน่องเห็นลอตเตอรี่นำแม่เพิ่นอยู่เพิ่นซื้อไว้สามศูนย์สี่แล้วก็อายุน้องชายเพิ่น แล้วก็อายุแม่เพิ่น อายุน้องชายเพิ่นห้าสิบปีครับ อายุน้องชายห้าสิบปี อายุแม่ศรีก็หกสิบปีห่างกันสิบปีครับ ก็ลองมันครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งแม่ศรีคนฝันแม่นครับ ลองแตกสองตัวนำแน่ บ่แน่เด้เลขเก่ามันอาจสิมาก็ได้ งวดว่ามันออกสามศูนย์งวดนี้มันออกงวดนี้มันอาจสิออกสี่ศูนย์หรือศูนย์สี่ ศูนย์สาม สามศูนย์หรือสามสี่ สี่สามอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้ครับ อายุน้องชายเพิ่นก็ห้าสิบปี อายุแม่ศรีเพิ่นก็หกสิบปีอ้าว น่าลุ้นครับ เป็นเลขที่น่าลุ้น ยังไงก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดนี้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกครับผมฝันแม่ศรีครับ แม่ศรีคนฝันแม่นครับ ฝันว่าน้องชาย มาเข้าฝันบอกเลขตัวเดียวเม็ดเดียวเลยครับ เพิ่นคือกะสิ เพิ่นบ่แน่เด้เพิ่นอาจสิไปเกิดก็ได้แต่ว่าเพิ่นน่ะมาบอกเอื้อยเพิ่น แม่นบ่ บ่าวน้องบ่าวน้องเชื่อจั่งซั้นเด้ บ่าวน้องอาจสิว่า คิดว่าเพิ่นมา มาบอกลา มาบอกลาแล้วก็สิ ไปเกิดก็ได้ แม่นบ่อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม อ่ะลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขแม่ศรีครับผมสามศูนย์สี่ครับผม อายุน้องชายเพิ่นห้าสิบปี อายุแม่ศรีหกสิบปีครับ เพิ่นให้ข้อมูลมาแค่นี้ บ่าวหน่องก็บ่ได้ถามบ้านเลขที่เพิ่นดอกว่าบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดเพราะว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นเอาเลขที่น้องชายให้ เพิ่นเน้นเลขที่น้องชายให้ แต่ว่าอายุนั่นเอามาประกอบกันซื่อๆดอกเพิ่นว่าจังซี่นะ อ้าวลองเบิ่งครับลองเบิ่งเผื่อเฮามีโชคไปกับแม่ศรีเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยว บ่าวหน่องสิฟ้าวลงคลิปให้เบิ่งครับเพราะว่าหลายคนแฮงตอนนี้ เอาคลิปมาให้ เอาคลิปมาให้เอาเลขมาให้เป็นสิบคนเลยแหละ มันสิทันบ่นี่ย่านแต่บ่ทันอยู่กันบ่ทันก็อย่าว่ากันเด้อ คันสิเอาเทื่อเดียวมาเว้ารวมกันเลยมันก็คงสิ สิงง ก็บ่แน่ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามา คันมันบ่ทันอีหลีสิมาอัดโค้งสุดท้ายให้ เทื่อเดียวเลย จักสิบคนเลย <laughs> เอาลองมือเลยครับเด้อเอางวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าครับผมคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อครับเด้อซื้อเลขตัวใดไว้ ก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน เบิ่งเปรียบเทียบกับช่องอื่นๆไว้นำครับผมเบิ่งช่องบ่าวหน่องเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับช่องอื่นครับผมเพื่อเลขมันตรงกัน เพื่อเลขมาเข้ามันตรงกัน ก็เลยก็จังซื้อเอาเนาะครับเนาะ มันเป็นแนวทางครับ ส่วนตัวเลขสิหลายหรือบ่หลาย มันก็บอกบ่ได้ครับเพราะว่าแต่ละคนบ่ไหนมาบ่บ่เท่ากัน จังใดก็พิจารณาเอาครับผม งวดนี้วันที่สามสิบเอ็ดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาบ่าวหน่องก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคตัวบ่าวหน่องก็อยากได้คือกัน ของงวดเดียวจังๆพอ ของงวดเดียว จังๆจังใดก็มารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนามีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ เฮ็ดอิหยังก็ให้ประสบความสำเร็จสวัสดีครับ